เทสที่ผม gaz ศูนย์ เค นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสรุปอัปเดต หนึ่งจุดห้า ของเกม Pet Cat นะครับผมแล้วก็มาพูดถึงสปอยอัปเดต สอง ของเกม Pet Cat ซึ่งเป็นอัปเดตใหญ่พอสมควรเลยนะครับผมในคลิปนี้จะมีอะไรบ้างนะครับผมอยากดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กด sub ช่อง gaz ศูนย์ เค แล้วเราไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้เพจ gaz ศูนย์ เค นะครับผมได้เปิดบริการเกม Pet Catcher แล้วนะครับผมก็จะเป็นการหา buff ให้สัตว์เลี้ยงนะครับผมขายสัตว์เลี้ยงภายในเกม แล้วก็บริการอื่นๆเช่น AFK แล้วก็การฟาร์มไอเทมต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาที่เพจ gaz ศูนย์ เค แล้วก็สอบถามได้ก่อนเลยนะครับผมโอเคนะครับมาสรุปอัปเดต หนึ่งจุดห้า หรือว่าอัปเดตที่ก่อนจะเป็นอัปเดต สอง ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาบ้านเรากันนะครับผมว่ามีอัปเดตอะไรบ้างผมจะไปเร็วๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปพูดถึงอัปเดต สอง ที่กำลังจะเข้ามากันนั่นเองนะครับผมโอเคซึ่งในอัปเดต หนึ่งจุดห้า นะครับผมหรือว่ามินิอัปเดตนะครับผมผมจะไล่ตามหัวข้อเลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมก็คืออีเวนต์ luck นะครับผมตรงบอร์ดตรงนี้นะครับสังเกตว่าอีเวนต์ luck เนี่ยจะมาแทรกตรงเวลาว่างที่มันไม่มีก่อนหน้านี้หมดเลยนะครับผมก็คือทุกๆครึ่งชั่วโมงนะครับผมจะมีอีเวนต์ luck มาให้เราเนี่ยไปแบบว่าเปิดไข่กันนะครับเพราะอีเวนต์ luck เนี่ยมันช่วยในเรื่องของการเปิดไข่แล้วก็จับตัวเนี่ยมี luck เพิ่มขึ้นคูณสองนั่นเองนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยอัปเดตนี้คืออัปเดตแห่งการเปิดไข่นั่นเองนะครับผมจะมาทุกๆครึ่งชั่วโมงนะครับผมก็คือมาทุก ลงท้ายนาทีเนี่ยที่ สี่สิบห้า แล้วก็ลงท้ายนาทีที่ สิบห้านั่นเองนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครแบบว่าอยากจะหาตัวลับเนี่ยก็ควรจะหาตอนนี้เลยนั่นเองนะครับผมเพราะว่าในอัปเดตนี้นะมีตัวลับที่เป็น limited ใหม่ด้วยนั่นเองนะครับประมาณนี้สำหรับเรื่องแรกนะคือเอ่อ luck event เนี่ยมาตลอดทั้งอาทิตย์เลยนะครับผมตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนะครับผมจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาตอนอัปเดตเลยนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมจะอยู่ตรง map Sunset นะครับ map Sunset นะครับผมก็คือ map ที่มีบอสคาเคนนั่นเองนะครับ โดยตรง map Sunset นะครับผมถ้าเรามาอยู่ตรงนี้มันจะมีที่เป็นสายรุ้งอยู่นะครับจะให้เราเนี่ยสามารถเก็บชายใหม่ได้ตรงนี้นั่นเองนะครับซึ่งชายใหม่ตรงนี้นะครับผมจะมีแจกของที่เป็นของใหม่ด้วยนั่นเองสองชิ้นนั่นคือ Super Lucky Elixir นะครับหรือว่ายายา Super Lucky ที่เพิ่มเอ่อ Lucky เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นคูณสองหรือคูณสามผมจำไม่ได้นั่นเองนะครับแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็คือเป็น Prismatic Pen นะครับผมไว้สำหรับการ ย้อมสีนะครับผมที่เป็นยานพาหนะต่างๆนะครับสามารถย้อมสีได้โดยการใช้ Prismatic Pen โอเคนะครับผมแล้วก็ของอื่นก็ตามนี้เลยนะครับผมก็คือจะมีพวกน้ำยา Lucky นะครับสมุดแล้วก็เชอรี่แล้วก็คัมภีร์แล้วก็จะมีพวก rune หายากสามอย่างก็คือ High Roller Critical แล้วก็ Fatal นะครับแล้วก็จะมีเอ่อ Prismatic Sunday ที่เป็น buff Lucky ตอนนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมโดยชายตรงนี้นะครับผมหากเรามีสัตว์เลี้ยงนะครับผมที่มี charm เป็นชายเนี่ยจะมีโอกาสได้ของเบิ้ลด้วยนั่นเองนะครับซึ่งตรงชายตรงนี้นะครับผมสามารถเก็บได้ทุกๆสองชั่วโมงนะครับผมแต่ว่าถ้าเราเนี่ยใช้ไอเทมที่ชื่อว่า Time Full Tomb ชิ้นนี้นะครับผมหรือว่าชิ้นที่เป็นเลขสองของผมเนี่ยจะทำให้การเก็บเนี่ยจะกลายเป็นทุกๆสี่สิบนาทีนั่นเองนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครมี Time Full Tomb แล้วก็ทีมชายเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่ามาสามารถเก็บได้ทุกๆทุกๆสี่สิบนาทีหรือว่าสองชั่วโมงเลยนั่นเองนะครับผมตามนี้นะครับสำหรับหัวข้อที่สองนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับผมจะเป็นตัวลับที่เป็น limited ใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราแบบว่าตรงไปตรง beacon หรือว่าตรง warp นะครับ สังเกตข้างบนนะครับ มันจะมีตัวลับที่ตัวลับเนี่ยที่มีทุก map อยู่ในจำนวน สาม ตัวนะครับ ซึ่งผมได้มาแล้ว หนึ่ง ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู stat เบื้องต้นของมันแล้วกันนะครับ ซึ่งตัวลับที่เข้ามาใหม่ทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยสามตัวเดี๋ยวมาเราเรามาดู rate ก่อนนะครับ rate ก็คืออ่าผมไปแบบนี้ map ไม่ได้มันเปิดไม่ได้นะ rate มันก็คือตัวแรกเนี่ยจะเป็น หนึ่ง ในประมาณ หนึ่งแสนแล้วมั้งเพราะผมมี luck ไว้หนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวต่อมาก็คือหนึ่งในหนึ่งล้าน ตัวต่อมาก็คือหนึ่งในสิบล้านนะครับ มีทั้งหมดเนี่ยสามตัวนะครับ ซึ่งตัวแรกเนี่ย ผมได้มาแล้วก็คือตัวนี้นะครับ นี่ Lucky Clover นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผม stat ทั่วไปถ้าทำถ้าทำเวลตันแล้วก็ใส่ Daily ไอ วี อยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย นะครับ ถ้าเทียบกันเนี่ยอยู่ใกล้ๆประมาณตัว Infernal แบบ Magma นะครับผม ซึ่ง damage จะห่างกัน สามร้อย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวเอ่อหนึ่งใน หนึ่ง ล้าน แล้วก็ หนึ่ง ใน สิบ ล้านเนี่ยก็จะ damage ค่อนข้างสูงมากสูงลิ่วเลยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครได้มาก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ ตัวลับก็ประมาณนี้นะครับดูตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มีนานะครับผมจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ก่อนอัปเดตนั่นเองนะครับผมตัวลับสามตัวก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ต่อมานะครับผมคนที่ยังทำ quest ยู เอฟ โอ ไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้ทางตัวเกมเนี่ยได้ยืดเวลาให้ออกไปอีกหนึ่งอาทิตย์คือตั้งแต่วันนี้นะครับผมจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาก่อนอัปเดตนะครับ สามารถทำ quest ยู เอฟ โอ ได้เรื่อยๆเลยนะครับผมถ้าคนที่ยังทำไม่ผ่านเนี่ยก็สามารถทำจนผ่านได้นะครับผมภายในวันที่ ยี่สิบสาม นี้นะครับผมแล้วก็คนที่ผ่านแล้วนะครับผมสามารถไล่เก็บ quest board นะครับผมที่ได้เอ่อ perfect perfect kill ได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวที่นี้ผมนั่งจะไล่เก็บตัวนี้นะครับผมเพราะว่าไอ้ perfect kill เนี่ยดีมากนะครับผมก็คือจับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับแล้วก็จะมี bundle ใหม่นะครับผมก็คือ Lucky Bundle นะครับคนที่มี Robux เยอะนะครับผมก็มาซื้อได้นั่นเองนะครับผมโอเคสรุป UPDATE หนึ่งจุดห้า ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูสปอย UPDATE สองจุดศูนย์ กันนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้นะครับผมเรามาอยู่ตรงหน้า Discord ของเกมอ่า Pet Catchers หรือว่า Discord ของ Lumber Studio นะครับซึ่งอันนี้นะครับผมเป็นอัปเดต สอง ที่กำลังจะเข้ามาทั้งหมดนะครับ ซึ่งผมจะพูดคร่าวๆให้นะครับผมจะได้เตรียมตัวกันถูกสำหรับอัปเดต สอง ที่กำลังจะเข้ามาวันที่ ยี่สิบสาม ประมาณช่วงตีสองหรือว่าช่วงวันเสาร์ตีสองนะครับผมของอาทิตย์หน้าหรือวันที่ ยี่สิบสามนั่นเองนะครับเออพูดวนๆทำไมเนี่ย ซึ่งอ่าอันดับแรกก็คือ New Area หรือว่าพื้นที่ใหม่นะครับผมพื้นที่ใหม่แน่นอนว่ามีสัตว์เลี้ยงใหม่แล้วก็ตัวลับใหม่แน่นอนนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือสามมินิเกมใหม่นะครับนั่นก็คือ Robot Cow นะครับ Cube Drop แล้วก็ Memory Match นะครับผมตัวนี้ก็ดอง ticket รอไว้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือ New Currency Earned by Playing Arcade Activity นะครับ อันนี้ก็คือเอ่อเป็นค่าเงินใหม่นะครับผมที่ได้จากการเล่น Arcade หรือว่าเล่นเล่นแบบว่าโซนใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็เราสามารถจะเก็บรางวัลนะครับผมไว้แลกเป็นโทเค็นเพื่อไอเทมใหม่ได้ด้วยนะครับในโซน Arcade นะ แล้วก็จะสาสามารถที่จะเปลี่ยน coin เรานะครับผมเป็น gem ได้ทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมงใน every hour ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีจำนวนที่สูงสุดอยู่นั่นเองนะครับผมต่อการแลกหนึ่งครั้งนะโอเคนะครับต่อมาก็คือเป็นน่าจะเป็นเอ่อตัวรับใหม่นะครับผมแบบว่าตัวรับใหม่ที่มาในโซนนะครับอาจจะมีในมินิเกมด้วยประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะมีอ่ะ Massive Talent Tree อันนี้คืออารมณ์แบบว่าแบบว่าเหมือนกับว่า achievement ให้เราเก็บนะครับผมจะมีแบบว่าเพิ่มเพชรที่เราใส่นะครับผมเพิ่มไข่ที่เราเปิดนะครับแล้วก็แล้วก็แบบ ที พี เร็วขึ้นนะครับผม teleport เร็วขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็มีอื่นๆอีกที่ยังไม่บอกนะครับแล้วก็ต่อมาก็คือมี boss fight นะครับผมเป็นบอสตัวใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็ Hardcore Boss นะครับ Hardcore Boss เนี่ยที่เขาเขียนไว้ก็คือหลังจากที่เราเนี่ยผ่านบอสที่มันให้ของสูงสุดที่เวลยี่สิบห้าใช่ไหมครับเราสามารถใช้ Hardcore Tomb นะครับเพื่อทำให้บอสเนี่ย drop ของที่ที่ดีกว่าเดิมแล้วก็ความยากเนี่ยสูงขึ้นอ่ะก็จะเป็นแบบว่า Hardcore Boss นะครับแล้วก็สาม charm ใหม่นะครับผม charm ก็คือเอ่อเพิ่มโอกาสการเปิดการเปิดไข่นะครับผมแล้วก็มินิเกมที่ระยะเวลานานขึ้นอ่ะแล้วก็เพิ่มเพิ่มแบบว่าได้ของแบบว่าเพิ่มตัวคูณใหม่นะครับผมประมาณนี้นะแล้วก็มีไอเทมอีกแปดชิ้นที่กำลังจะเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือทำยานพาหนะเราเป็นสีอื่นๆนะครับผมแล้วก็สามารถทำยานพาหนะเราเนี่ยเป็นแบบ rainbow นะครับซึ่งสามารถ craft ได้จากการเปิดหายานพาหนะที่เป็นหลายๆสีมารวมกันเป็น rainbow ซึ่งมันจะเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีบอร์ดสับการบอร์ด damage นะครับผมคนที่มี damage สูงๆเนี่ยก็จะสามารถติดบอร์ดได้ประมาณนี้นะเป็นบอร์ดแบบบอร์ดใหม่นะครับแล้วก็อื่นๆอีกนะครับผมในอนาคตนะครับผมแล้วก็นี่เป็นตัวอย่างนะครับผมบรรยากาศภายใน Arcade Zone นะครับผมผมคิดว่าอัปเดตหน้าเนี่ยเป็นอัปเดตแห่งมินิเกมนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยคนที่ดวงดีๆเนี่ยก็อาจจะได้รางวัลใหญ่กันไปนะครับผมโอเคประมาณนี้กันสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าตรงไหนตกหล่นเนี่ยก็สามารถมาพิมพ์คอมเมนต์บอกได้นะครับผมตรงไหนมีที่แบบว่าอยากจะสอบถามอะไรก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับผมงั้นคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย